ข้อความจากพระสุตตันตปิฎก ขุททกนิกาย ปฏิสัมภิทามรรค ทุติยภาณวาร อภิญเญยยนิเทศต่อ ข้อ สามสิบ สภาพแห่งธรรมที่ควรกำหนดถือเอา สภาพแห่งธรรมที่เป็นบริวาร สภาพแห่งธรรมที่เต็มรอบ สภาพแห่งสมาธิที่มีอารมณ์อย่างเดียว สภาพแห่งสมาธิไม่มีความฟุ้งซ่าน สภาพแห่งธรรมที่ประคองไว้ สภาพแห่งธรรมที่ไม่กระจายไป สภาพแห่งจิตไม่ขุ่นมัว สภาพแห่งจิตไม่หวั่นไหว สภาพแห่งจิตตั้งอยู่ด้วยสามารถแห่งความปรากฏแห่งจิตมีอารมณ์อย่างเดียว สภาพแห่งธรรมเป็นอารมณ์ สภาพแห่งธรรมเป็นโคจร สภาพแห่งธรรมที่ละ สภาพแห่งธรรมที่สละ สภาพแห่งธรรมที่ออก สภาพแห่งธรรมที่หลีกไป สภาพแห่งธรรมที่สงบ สภาพแห่งธรรมที่ประณีต สภาพแห่งธรรมที่หลุดพ้น สภาพแห่งธรรมที่ไม่มีอาสวะ สภาพแห่งธรรมเครื่องข้าม สภาพแห่งธรรมที่ไม่มีเครื่องหมาย สภาพแห่งธรรมที่ไม่มีที่ตั้ง สภาพแห่งธรรมที่ว่างเปล่า สภาพแห่งธรรมที่มีรสเป็นอย่างเดียว สภาพแห่งธรรมที่ไม่ล่วงเลยกัน สภาพแห่งธรรมที่เป็นคู่ สภาพแห่งธรรมที่นำออก สภาพแห่งธรรมที่เป็นเหตุ สภาพแห่งธรรมที่เห็น สภาพแห่งธรรมที่เป็นอธิบดี ควรรู้ยิ่งทุกอย่าง
พระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า หรือเรียกอย่างหนึ่งว่าพระธรรมวินัย ที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสรู้และทรงแสดงแก่เวไนยสัตว์ คำสอนทั้งหมดนั้นรวมลงในปัญญา คือทรงสอนให้รู้ยิ่งเห็นจริงในสภาพธรรมที่กำลังปรากฏตามความเป็นจริงในแต่ละขณะในชีวิตประจำวัน ซึ่งเป็นไปทางทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายและทางใจ ปัญญาคือความรู้ความเข้าใจที่เกิดขึ้น ก็ทำกิจของความรู้ความเข้าใจที่เกิดขึ้นนั้น คือละความไม่รู้ละความไม่เข้าใจ เมื่อความรู้ความเข้าใจเกิดขึ้นก็หลุดพ้นจากความไม่รู้ หลุดพ้นจากความไม่เข้าใจ หลุดพ้นจากความเข้าใจผิดหลงผิด หลุดพ้นจากการยึดมั่นถือมั่นในสิ่งที่ไม่มีว่ามี ในสิ่งที่ดับไปแล้วหมดไปแล้วหายไปแล้วสิ้นไปแล้วว่ายังอยู่ยังคงที่อย่างเก่าไม่แปรเปลี่ยนไปจากเดิม ยึดมั่นถือมั่นในสิ่งที่ไม่ใช่ของของเราว่าเป็นของของเรา ยึดมั่นถือมั่นในสิ่งที่ไม่เป็นเราว่าเป็นเรา ยึดมั่นถือมั่นในสิ่งที่ไม่ใช่ตัวตนของเราว่าเป็นตัวตนของเรา ยึดมั่นถือมั่นในสิ่งเหล่านั้นว่าเป็นสิ่งที่เที่ยง ยึดมั่นถือมั่นในสิ่งเหล่านั้นซึ่งเป็นทุกข์ว่าเป็นสุข ยึดมั่นถือมั่นในสิ่งเหล่านั้นซึ่งไม่ใช่อัตตาตัวตนว่าเป็นอัตตาตัวตน ยึดมั่นถือมั่นสิ่งเหล่านั้นซึ่งไม่ใช่สิ่งหนึ่งสิ่งใดไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่บุคคลว่าเป็นสิ่งหนึ่งสิ่งใดว่าเป็นสัตว์เป็นบุคคล เมื่อความรู้ความเข้าใจเกิดขึ้นคือรู้สภาพธรรมตามความเป็นจริงว่าแต่ละขณะนั้นมีแต่ความว่างเปล่า เพราะเกิดดับแปรเปลี่ยนอยู่ตลอดเวลา ไม่คงที่อยู่ตลอดเวลา สิ่งที่เกิดแล้วดับแล้วไม่มีอยู่แล้วนั้นย่อมไม่เป็นอัตตาตัวตน ไม่ได้เป็นสัตว์ไม่ได้เป็นบุคคลไม่ได้เป็นสิ่งหนึ่งสิ่งใด เพราะไม่มีแล้วไม่เหลืออยู่แล้วเมื่อเกิดขึ้นและดับไปแล้วก็หายไปแล้วหมดสิ้นไปแล้วถึงความสูญสิ้นไปแล้ว อะไรเล่าที่ยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นของของเรา อะไรเล่าที่เรายึดมั่นถือมั่นว่าเป็นเรา อะไรเล่าที่เรายึดมั่นถือมั่นว่าเป็นตัวตนของเรา ยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นสิ่งที่เที่ยงสิ่งที่เป็นสุขสิ่งที่เป็นอัตตาตัวตน หรือยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นสิ่งหนึ่งสิ่งใด สิ่งนั้นก็คือนามรูปที่มีอยู่ในกายของเรานี้ หรือเรียกอย่างหนึ่งว่ารูปขันธ์และนามขันธ์ ซึ่งรู้โดยทั่วกันว่านามขันธ์และรูปขันธ์นี้แบ่งออกเป็นขันธ์ห้า คือห้ากองห้าชนิดด้วยกัน ได้แก่รูปขันธ์เวทนาขันธ์สัญญาขันธ์สังขารขันธ์และวิญญาณขันธ์ ขันธ์ห้านี่แหละที่ยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นของของเรา ขันธ์ห้านี่แหละที่ยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นเรา ขันธ์ห้านี่แหละที่ยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นตัวตนของเรา ที่ยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นสัตว์เป็นบุคคลเป็นสิ่งหนึ่งสิ่งใด ยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นสิ่งที่เที่ยงสิ่งที่เป็นสุข เมื่อเป็นเช่นนี้จึงเกิดความรักใคร่สิเนหาอาลัยเป็นอย่างยิ่ง ในรูปกายของเรา ในนามกายของเราคือในจิตกับเจตสิก เพราะเมื่อเป็นของของเราเมื่อเป็นเราเมื่อเป็นตัวตนของเราเสร็จแล้ว ย่อมรักใคร่ผูกพันและหวงแหน ไม่ต้องการให้แก่ให้เจ็บให้ตาย ไม่ต้องการให้เกิดความเศร้าโศกความเสียใจพิไรลำพันธ์ ไม่ต้องการให้เกิดความทุกข์กายและทุกข์ใจ แต่เมื่อเข้าใจตามความเป็นจริงว่า ขันธ์ห้านั้นเป็นสภาพที่ว่างเปล่าเหมือนอากาศ ขันธ์ห้าที่ย่อลงเป็นนามรูปก็ดี หรือเรียกอย่างหนึ่งว่าเป็นนามธรรมและรูปธรรมก็ดี เมื่อเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป เมื่อดับไปแล้วย่อมไม่เหลืออยู่อย่างเก่าไม่คงที่อยู่อย่างเก่า เพราะหมดไปแล้วสูญสิ้นไปแล้วจะเป็นอัตตาตัวตนเป็นสิ่งหนึ่งสิ่งใดไม่ได้จึงเป็นอนัตตา เมื่อเป็นอนัตตาไม่ใช่ตัวตนเพราะไม่มีเหลืออยู่แล้วเพราะหมดไปแล้วหายไปแล้วสิ้นไปแล้วไม่กลับมาอีกแล้ว จึงเป็นความว่างเปล่า เมื่อท่านแสดงว่ารูปขันธ์นั่นก็หมายความว่ารูปเป็นสิ่งที่ว่างเปล่าเหมือนอากาศ เมื่อท่านแสดงว่าเวทนาขันธ์นั่นก็หมายความว่า เวทนาเป็นสิ่งที่ว่างเปล่าประดุจอากาศ เมื่อท่านแสดงว่าสัญญาขันธ์ก็หมายความว่า สัญญาความจำหมายนั้นคือจำหมายในรูปในเสียงในกลิ่นในรสในโผฏฐัพพะในธรรมารมณ์นั้น เป็นสิ่งที่ว่างเปล่าเหมือนอากาศ สังขารขันธ์ก็คือเจตสิกที่เกิดขึ้นปรุงแต่งจิต ให้เป็นไปในส่วนที่เป็นกุศลก็ดีอกุศลก็ดี สังขารนั้นก็ว่างเปล่าเหมือนอากาศ เมื่อท่านแสดงว่าวิญญาณขันธ์นั่นก็หมายความว่าวิญญาณคือสภาพรู้อารมณ์ซึ่งเป็นไปในทุกๆขณะในชีวิตประจำวันในทุกๆทาง คือทั้งเห็นได้ยินได้กลิ่นลิ้มรสถูกต้องสัมผัสและนึกคิด หรือรู้อารมณ์ทางใจนั้นก็เป็นความว่างเปล่าประดุจอากาศ เพราะคำว่าขันธ์โดยเนื้อความแล้วหมายถึงสภาพที่ทรงไว้ซึ่งความเป็นจริงคือว่างเปล่าประดุจอากาศ ในเมื่อรูปขันธ์และนามขันธ์เกิดขึ้นและก็ดับไป ไม่มีรูปขันธ์หรือนามขันธ์ของใครๆเลยที่เกิดขึ้นแล้วไม่ดับไป ไม่มีรูปขันธ์และนามขันธ์ของใครๆเลยที่เกิดขึ้นแล้ว ย่อมตั้งอยู่อย่างเก่าคงที่อย่างเก่า คือเห็นก็เห็นอย่างนั้นตลอดไปได้ยินก็ได้ยินอย่างนั้นตลอดไป ได้กลิ่นลิ้มรสถูกต้องสัมผัสและรู้อารมณ์ทางใจก็รู้อย่างนั้นตลอดไป ไม่แปรเปลี่ยนไปจากเดิมเพราะไม่เกิดและไม่ดับ เป็นสิ่งที่เที่ยง มีแต่เกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป เกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป เป็นเช่นนี้อยู่ตลอดเวลา ทั้งที่เป็นไปแล้วในอดีต ทั้งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตข้างหน้า ทั้งกำลังเป็นไปอยู่ในปัจจุบัน ก็ล้วนแต่ว่างเปล่าทั้งนั้นเพราะนามรูปนั้น เกิดแล้วดับแล้วย่อมไม่มีนิมิตไม่มีเครื่องหมายที่จะให้รู้ได้ว่านามรูปที่ไม่เหลืออยู่แล้วนั้นเพราะดับไปแล้วนั้นไม่มีแล้วนั้นเป็นสิ่งที่คงอยู่อย่างเก่า แม้เห็นแม้ได้ยินแม้ได้กลิ่นลิ้มรสถูกต้องสัมผัสและนึกคิดในขณะนี้ก็เช่นเดียวกัน เมื่อการได้ยินเกิดขึ้นคือโสตวิญญาณเกิดขึ้นรู้เสียงที่ปรากฏทางหู ไม่เคยมีเลยที่จะดำรงอยู่อย่างนั้นตลอดไป หรือในขณะที่เห็น เห็นก็เห็นอยู่อย่างนั้นตลอดไปไม่เคยมีแล้วในอดีตในอนาคตและในปัจจุบัน มีแต่จักขุวิญญาณเกิดขึ้นรู้อารมณ์ที่ปรากฏทางตาเกิดขึ้นแล้วก็ดับไป จึงจะสามารถรู้อารมณ์ทางอื่นได้เพราะ การรู้อารมณ์นั้นไม่สามารถที่จะรู้พร้อมกันในทุกๆทาง คือทั้งทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายและทางใจ แต่การรู้อารมณ์ในทางหนึ่งทางใดเกิดขึ้นและดับไป จึงสามารถจะรู้อารมณ์ในทางอื่นหรือทางทวารอื่นได้ คือเห็นกับได้ยินไม่สามารถที่จะเกิดขึ้นพร้อมกัน ไม่สามารถรู้อารมณ์สองทางได้พร้อมๆกัน แต่ด้วยความรวดเร็วของจิตที่เกิดดับสืบต่อกัน จึงทำให้เข้าใจผิดเห็นผิดว่า การเห็นกับการได้ยินเกิดขึ้นพร้อมกัน หรือเห็นได้ยินได้กลิ่นลิ้มรสถูกต้องสัมผัสนึกคิดเกิดขึ้นพร้อมกันได้ หรือรู้อารมณ์ทั้งหกทางพร้อมๆกันได้ แต่โดยสภาวะธรรมอันเป็นจริง มีอยู่จริง เป็นไปอย่างนี้จริง และคงจะเป็นไปอย่างนี้ตลอดไป ก็คือ แต่ละขณะที่เกิดขึ้นรู้อารมณ์ในแต่ละทางนั้น เกิดขึ้นแล้วดับไป เมื่อดับไปแล้ว การรู้อารมณ์ในทางอื่น ในทางทวารอื่น จึงเกิดขึ้นรู้อารมณ์สืบต่อ นั่นก็หมายความว่า การรู้อารมณ์ในแต่ละทางเกิดขึ้นและดับไปนั้นก็ว่างเปล่า เมื่อว่างเปล่าแล้ว สิ่งที่เป็นนิมิตเป็นเครื่องหมายให้รู้ได้ ไม่ว่าจะเป็นนามขันธ์หรือรูปขันธ์ก็ตาม หรือไม่ว่าจะเป็นนามธรรมหรือรูปธรรมก็ตาม ย่อมไม่คงที่อยู่อย่างเก่า เพราะไม่เหลืออยู่แล้ว และแปรเปลี่ยนไปจากเดิม เพราะไม่เหลืออยู่แล้วนั้น เพราะไม่อยู่เหมือนเดิมแล้วนั้น เนื่องจากหมดไปแล้วหายไปแล้วสิ้นไปแล้ว สูญไปแล้วนั่นเอง นั่นก็หมายความว่า ในแต่ละขณะในแต่ละทางที่นามรูปเกิดขึ้นรู้อารมณ์นั้น ก็ว่างเปล่า เห็นก็ว่างเปล่าได้ยินได้กลิ่นลิ้มรสถูกต้องสัมผัสนึกคิดก็ล้วนแต่ว่างเปล่าทั้งนั้น เมื่อว่างเปล่าแล้ว เนื่องจากนามรูปนั้นเกิดขึ้นและดับไป แปรไปเปลี่ยนไป ไม่ใช่ตัวตน คือเป็นอนัตตาแล้ว สิ่งเหล่านั้นจะเป็นของของใคร เป็นใคร เป็นตัวตนของใคร สิ่งเหล่านั้นจะเป็นสิ่งหนึ่งสิ่งใดได้อย่างไร เพราะไม่มีอยู่ ไม่เหลืออยู่ เป็นสิ่งที่ไม่ใช่อัตตาตัวตน เพราะว่างเปล่าแล้ว ว่างเปล่าแล้ว ในแต่ละขณะ ในแต่ละขณะ ที่เกิดขึ้นและดับไปนั้น นามรูปคือจิตและเจตสิกตั้งแต่ปฏิสนธิมาจนถึงเดี๋ยวนี้ก็ไม่เหลืออยู่ ในขณะที่ได้ยินได้กลิ่นลิ้มรสถูกต้องสัมผัสและนึกคิดซึ่งเป็นไปอยู่ในทุกๆขณะ ในปัจจุบันในชีวิตประจำวันก็เป็นเช่นนั้น ย่อมว่างเปล่าและว่างเปล่า เพราะหมดไปแล้วหายไปแล้วสิ้นไปแล้วแปรเปลี่ยนไปจากเดิมแล้ว ไม่คงที่อย่างเก่าแล้ว ว่างเปล่าประดุจอากาศแล้วนั่นเอง ความรู้ความเข้าใจหรือเรียกว่าปัญญาคือรู้รอบทั้งทุกๆทางคือทั้งทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายและทางใจ ซึ่งเป็นไปในทุกๆขณะในชีวิตประจำวันนี้ เรียกว่าปัญญา หรือเรียกว่าความเข้าใจถูกความเห็นถูก ซึ่งเกิดขึ้นจากการฟังพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า และพิจารณาพระธรรมอันเป็นความจริงนั้นให้เข้าใจตามความเป็นจริงว่าเป็นจริงเช่นนั้น มีปกติเป็นเช่นนั้น มีอยู่เช่นนั้น คงที่อยู่อย่างนั้น ไม่มีการเปลี่ยนแปลง ไม่ว่าใครๆก็ตามไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงให้เป็นไปตามที่ต้องการได้ ถือให้นามรูปนั้นเป็นของของเรา เป็นเรา เป็นตัวตนของเรา เป็นสัตว์เป็นบุคคล เป็นสิ่งหนึ่งสิ่งใด เป็นสิ่งที่เที่ยงแท้แน่นอนอยู่อย่างนั้น ไม่แปรเปลี่ยนไปจากเดิม โดยความก็คือว่า เมื่อเกิดขึ้นแล้วก็ไม่ให้แก่ ไม่ให้เจ็บ ไม่ให้ตาย ไม่ให้เกิดความเศร้าโศก ไม่ให้เกิดความเสียใจพิไรลำพันธ์ ให้เกิดแต่ความดีใจ ความสุขใจ ให้อยู่กับสิ่งนั้นตลอดไป ให้มีความสุขกาย ความสุขใจตลอดไป ไม่ต้องพลัดพรากจากนามกายและรูปกายของเรา ไม่ต้องพลัดพรากจากรูปกายและนามกายของบุคคลที่เรารัก ไม่ว่าจะเป็นรูปกายและนามกายของสามีภรรยาบุตรธิดาหลานเหลน บิดามารดาปู่ย่าตายายเป็นต้น เมื่อพิจารณาไตร่ตรองให้เข้าใจสภาพธรรมตามความเป็นจริงว่าเป็นสภาพธรรม ในสภาพธรรมนั้นคือสภาวะที่ว่างเปล่านั้น ไม่มีเราเข้าสัตว์บุคคลตัวตนใดๆ ไม่มีความเที่ยงแท้แน่นอนใดๆอยู่ในนั้นเลย สภาพธรรมก็เป็นเพียงสภาพธรรม ที่เกิดขึ้นแล้วและดับไป ย่อมว่างเปล่าไม่ได้เป็นอัตตาตัวตนเช่นนั้น ก็ละคลายความเข้าใจผิดความเห็นผิด ละคลายความไม่รู้ ละคลายความไม่เข้าใจได้ตามลำดับ ตามลำดับของปัญญาที่เกิดขึ้นนั้น เมื่อปัญญาความเข้าใจถูกความเห็นถูกเกิดขึ้น มีกำลังเพิ่มขึ้นมากขึ้น สติระลึกรู้สภาพธรรมตามความเป็นจริง ซึ่งเกิดขึ้นทั้งทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายและทางใจ ว่าเป็นเพียงสักแต่ว่าเท่านั้น เป็นเพียงสักแต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นและดับไป เป็นเพียงสักแต่ว่าสภาวะธรรมอันหนึ่งเท่านั้น ไม่มีเรา ไม่มีของของเรา ไม่มีตัวตนของเรา ไม่มีสัตว์ ไม่มีบุคคลใดๆ ในสิ่งที่เกิดขึ้นและดับไป ไม่เหลืออยู่แล้วนั้น ความรู้ความเข้าใจคือระลึกรู้สภาพธรรมตามความเป็นจริงนั้นจนมีกำลังเพิ่มขึ้นมากขึ้นตามลำดับ จนรู้และเห็นสภาพธรรมตามความเป็นจริงที่เรียกว่าวิปัสสนาญาณ ซึ่งเป็นโลกิยปัญญา จากนามรูปปริเฉทญาณ คือรู้รูปและนามตามความเป็นจริงว่าเป็นสิ่งที่แยกขาดจากกัน ไม่ได้เป็นสิ่งเดียวกัน ไม่ได้เป็นแท่งอันเดียวกัน เพียงอาศัยกันและกันเกิดขึ้นและดับไปเท่านั้น ซึ่งเป็นไปในส่วนของโลกิยปัญญา จากนามรูปปริเฉทญาณจนถึงสัจจานุโลมิกญาณ คือปัญญาอย่างลงประจักษ์แจ้งอริยสัจธรรมตามความเป็นจริง มรรคญาณคือโลกุตตรปัญญาก็เกิดขึ้นทำกิจดับกิเลสให้หมดสิ้นไปได้ตามลำดับแห่งมรรคนั้นๆ จากโสดาปัตติมรรค สกทาคามิมรรค อนาคามิมรรค และอรหัตตมรรค เมื่ออรหัตตมรรคญาณเกิดขึ้น ก็ขจัดอวิชชาให้หมดสิ้นไปพร้อมกับกิเลสทั้งปวง เพราะอวิชชาดับกิเลสทั้งปวงก็ดับ เพราะอวิชชาเป็นรากเหง้าเป็นต้นตอของกิเลส เมื่อขุดรากเหง้าของกิเลสทั้งปวงให้หมดสิ้นไปด้วยอรหัตตมรรคญาณแล้ว กิเลสทั้งปวงก็ไม่สามารถดำรงอยู่ได้ อวิชชาดับกิเลสทั้งปวงดับ พืชเชื้อแห่งการเกิดและการตายในวัฏฏะดับ การดับกิเลสให้หมดสิ้นไป ไม่ต้องเกิดและไม่ต้องตายอีกต่อไปในวัฏฏะนี้ เรียกอีกอย่างหนึ่งว่านิโรธะคือการดับทุกข์ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่านิพพาน คือการดับกิเลสโดยไม่เหลือ การหลุดพ้นจากกิเลสทั้งปวงด้วยอำนาจแห่งโลกิยมรรคและโลกุตตรมรรคในที่สุดนี้ เรียกว่าวิมุตติรส คือกิจของปัญญา ทำกิจของปัญญา ทำให้ถึงความหลุดพ้นจากความไม่รู้ ความรู้ความเข้าใจ หรือปัญญาทำกิจของความรู้ ทำกิจของความเข้าใจ คือทำกิจดับความไม่รู้ ดับความไม่เข้าใจได้ตามลำดับ ตามกำลังของปัญญา หรือตามกำลังของมรรค ตามกำลังของสัมมาทิฏฐิที่เกิดขึ้น โลกิยปัญญา หรือโลกิยมรรคก็ดี โลกุตตรปัญญา หรือโลกุตตรมรรคก็ดี เป็นเหตุ การหลุดพ้นจากความไม่รู้ การหลุดพ้นจากอวิชชา และหลุดพ้นจากกิเลสทั้งปวงนั้นเป็นผล การหลุดพ้นนี้ท่านเรียกว่าวิมุตติ คำสอนของพระพุทธเจ้าทั้งปวง หรือเรียกว่าพระพุทธศาสนานั้น มีรสคือผลอย่างเดียว คือเมื่อความรู้ความเข้าใจ หรือปัญญา หรือสัมมาทิฏฐิ หรือมรรคเกิดขึ้น ก็ขจัดอวิชชา ขจัดกิเลสทั้งปวง อันเนื่องมาจากความไม่รู้ อันเนื่องมาจากอวิชชานั้นให้หมดไปได้ตามลำดับ การที่อวิชชาดับไปหมดไปหายไปสิ้นไป กิเลสทั้งปวงที่อาศัยอวิชชาเกิดขึ้นนั้น หมดไปหายไปสิ้นไป เพราะดับไปแล้วหมดไปแล้วหายไปแล้ว จนถึงพ้นจากกิเลสทั้งปวง ที่เรียกว่านิพพาน เรียกว่าวิมุตติรส คือความหลุดพ้นจากกิเลสทั้งปวงนั่นเอง ซึ่งในขณะใดกุศลที่ประกอบไปด้วยปัญญา หรือเรียกอย่างหนึ่งว่ากุศลที่ประกอบไปด้วยสัมมาทิฏฐิความเข้าใจถูกความเห็นถูกเกิดขึ้นนั้น จิตในขณะนั้นก็สงบจากกิเลสทั้งปวง ตามลำดับของกุศลที่เกิดขึ้นนั้น เพราะในขณะกุศลที่ประกอบไปด้วยปัญญาเกิดขึ้น อกุศลทั้งปวงที่นอนเนื่องอยู่ในจิตที่เรียกว่าอนุสัย ได้แก่กามราคะ ปฏิฆะ มานะ ทิฏฐิ วิจิกิจฉา ภวราคะและอวิชชาก็ไม่สามารถที่จะเกิดขึ้นได้ ในขณะที่กุศลประกอบด้วยปัญญาเกิดขึ้นนั้น ก็ได้ชื่อว่าเป็นเนกขัมมะ คือการออกจากอกุศล คือออกจากโลภะ ความติดข้องต้องการอยากได้ก็สงบ ความเมตตากรุณาก็เกิดขึ้น นั่นก็คือความไม่พยาบาท ความไม่เบียดเบียนก็เกิดขึ้น ความประพฤติทางกายทางวาจาก็เป็นไปในส่วนที่ดีงามที่สุจริต การเลี้ยงชีพก็เป็นไปโดยสุจริต เป็นไปโดยถูกต้อง ไม่เป็นไปกับด้วยอกุศล และได้ชื่อว่าประกอบไปด้วยความเพียร คือเพียรระวังไม่ให้อกุศลเกิดขึ้น เพียรเพื่อละอกุศลที่เกิดขึ้นแล้วให้หมดไป เพียรอบรมเจริญกุศลให้เกิดเพิ่มขึ้นมีขึ้นตามลำดับ เพราะเมื่อกุศลที่ประกอบไปด้วยปัญญาเกิดขึ้นนั้น ก็ได้ชื่อว่าความเพียรสี่นี้เกิดขึ้นพร้อมกัน เมื่อจิตที่เป็นกุศลประกอบด้วยปัญญาเกิดขึ้นนี้ ก็ได้ชื่อว่าสัมมาสติเกิดขึ้นพร้อม คือระลึกเป็นไปในกายเวทนาจิตและธรรม โดยทำกิจระลึกรู้ว่าเป็นเพียงสักแต่ว่าเท่านั้น และจิตในขณะนั้นก็ตั้งมั่นในความสงบ ตั้งมั่นในความเป็นหนึ่ง เป็นอันว่าเมื่อความเข้าใจถูกความเห็นถูก รู้สภาพธรรมตามความเป็นจริง ที่เรียกว่าสัมมาทิฏฐิเกิดขึ้นนั้น ก็ได้ชื่อว่าสัมมาวาจา สัมมากัมมันตะ สัมมาอาชีวะ สัมมาวายามะ สัมมาสติ สัมมาสมาธิเกิดขึ้นพร้อม ซึ่งการละความเห็นผิด ละอวิชชา และกิเลสทั้งปวงตามลำดับได้นี้ ก็ขึ้นอยู่กับกำลังของปัญญา หรือกำลังของสัมมาทิฏฐิที่เกิดขึ้น ว่าเป็นไปในส่วนของโลกิยปัญญา คือโลกิยกุศล หรือโลกุตตรปัญญา โลกุตตรกุศลตามลำดับ เพราะขณะใดที่กุศลเกิดขึ้น ก็ทำกิจของกุศล ระงับอกุศล คืออกุศลไม่สามารถเกิดขึ้นได้ในขณะนั้น หรือทำให้ละ หรือทำให้เกิดความหลุดพ้นจากกิเลสเหล่านั้นได้ในขณะนั้นตามกำลังของกุศลนั้นๆ คือในส่วนของกามาวจรกุศล รูปาวจรกุศล ซึ่งเป็นความสงบแห่งจิตในขั้นของรูปฌานสี่ตามลำดับ หรืออรูปาวจรกุศล เป็นความสงบแห่งจิตอันมั่นคง ในระดับของอรูปาวจรฌาน คือความสงบแห่งจิตในขั้นของรูปฌานและอรูปฌานนี้ สามารถข่มนิวรณ์ไว้ได้ ขณะที่จิตเป็นไปกับด้วยความสงบที่เกิดขึ้นจากฌานทั้งรูปฌานและอรูปฌานนี้ นิวรณ์ห้าสงบระงับ แต่ไม่สามารถที่จะดับได้เป็นสมุจเฉท เป็นเพียงวิคัมพนปหานะ หรือวิคัมพนวิมุตติ หลุดพ้นด้วยการสะกดไว้ด้วยอำนาจของความสงบแห่งจิต หรือด้วยอำนาจของฌานสมาบัติที่เกิดขึ้นเท่านั้น ไม่สามารถดับกิเลสได้เป็นสมุจเฉท ส่วนโลกุตละกุศล คือโลกุตละปัญญา โลกุตละมรรคที่เกิดขึ้นนั้น สามารถดับกิเลสได้ตามลำดับตามที่ได้กล่าวมาแล้ว เมื่อกุศลที่ประกอบด้วยปัญญาเกิดขึ้นตามลำดับจากโลกิยกุศลจนถึงโลกุตละกุศล ที่เรียกว่าวิปัสสนาญาณ คือการรู้และการเห็นตามลำดับ เมื่ออรหัตมรรคญาณเกิดขึ้นทำจิตดับอวิชชาและกิเลสทั้งปวงได้อย่างหมดสิ้นแล้วนั้น จิตในขณะนั้นก็เป็นจิตที่ถึงความสงบอย่างมั่นคง คือสงบจากกิเลสทั้งปวงได้แล้ว กุศลที่ประกอบไปด้วยปัญญาตามลำดับ ทั้งในส่วนของโลกิยกุศลและโลกุตตรกุศลที่เรียกว่าวิปัสสนาญาณนี้ เมื่อเกิดขึ้นจิตในขณะนั้นก็ถึงความสงบที่เรียกว่าสมถะ เมื่อสมถะเกิดขึ้น คือจิตสงบเกิดขึ้นจากวิปัสสนา คือโลกิยปัญญาและโลกุตตรปัญญาที่เกิดขึ้นนั้น กายก็สงบวาจาก็สงบเป็นไปโดยสุจริต ฉะนั้นสมถะและวิปัสสนาจึงเป็นของคู่กัน และอาศัยกันและกันเกิดขึ้น และเมื่อเกิดขึ้นแล้วก็เป็นเหตุทำให้บรรลุพระนิพพาน คือทำให้ถึงการดับกิเลสทั้งปวงได้ตามลำดับตามที่ได้กล่าวมาแล้ว ส่วนเนื้อความในอรรถกถามีดังต่อไปนี้
ข้อความจากอรรถกถาญาณกถา สุตตมยญาณนิเทศ อภิญเญยยนิเทศ อรรถกถา ทุติยภานวาร สามสิบ พระสารีบุตรได้แสดงวิสัชนา สามสิบเอ็ด ข้อ มีสภาพแห่งธรรมที่ควรกำหนดถือเอาเป็นต้น ด้วยอำนาจขณะแห่งอริยมรรค จริงอยู่ ธรรมทั้งหลายอันสัมปยุตด้วยอริยมรรค ท่านกำหนดถือเอาเพื่อเกิดขึ้นตั้งแต่ต้น เพราะเหตุนั้นจึงชื่อว่ากำหนดถือเอา สภาพแห่งธรรมที่ควรกำหนดถือเอาเหล่านั้น ชื่อว่า สภาพแห่งธรรมที่ควรกำหนดถือเอา ชื่อว่า สภาพแห่งธรรมที่เป็นบริวาร เพราะธรรมเหล่านั้นนั่นแหละ เป็นบริวารของกันและกัน ชื่อว่า สภาพแห่งธรรมที่เต็มรอบ เพราะบริบูรณ์ด้วยภาวนา ชื่อว่า สภาพแห่งสมาธิที่มีอารมณ์อย่างเดียว เพราะเพ่งกำหนดถือเอาอารมณ์เดียว โดยความตั้งมั่นแห่งธรรมเหล่านั้นนั่นแหละ ชื่อว่า สภาพแห่งสมาธิไม่มีความฟุ้งซ่าน เพราะเพ่งถึงความไม่ฟุ้งซ่านไปในอารมณ์ต่างๆ ชื่อว่า สภาพแห่งธรรมที่ประคองไว้ เพราะประคองไว้ด้วยอำนาจความเพียร ชื่อว่า สภาพแห่งธรรมที่ไม่กระจายไป เพราะธรรมไม่กระจายไปด้วยอำนาจสมาธิ ดุจจุนใช้อาบน้ำ ไม่กระจายไปด้วยน้ำฉะนั้น ชื่อว่าสภาพแห่งจิตไม่ขุ่นมัว เพราะไม่ขุ่นมัวด้วยการประกอบสมาธิ ชื่อว่าสภาพแห่งจิตไม่หวั่นไหว เพราะให้หวั่นไหวไม่ได้ คำว่าด้วยสามารถแห่งความปรากฏแห่งจิตมีอารมณ์อย่างเดียว ได้แก่ การประกอบสมาธิ และด้วยสามารถแห่งการตั้งอยู่ในอารมณ์เดียวอย่างมั่นคง คำว่าสภาพแห่งจิตตั้งอยู่ ได้แก่ สภาพที่ตั้งอยู่โดยไม่หวั่นไหวในอารมณ์ ชื่อว่า สภาพแห่งธรรมเป็นอารมณ์ เพราะยึดนิพพานเป็นอารมณ์ ชื่อว่า สภาพแห่งธรรมเป็นโคจร เพราะเที่ยวปรารถนานิพพานนั้นนั่นแหละ ชื่อว่า สภาพแห่งธรรมที่ละ เพราะนิพพานเป็นเครื่องสลัดออก และเครื่องประหาร ชื่อว่า สภาพแห่งธรรมที่สละ เพราะอริยมรรคเป็นอุบายสละกิเลส ชื่อว่า สภาพแห่งธรรมที่ออก เพราะอำนาจออกจากนิมิต และความเป็นไปทั้งสอง ชื่อว่า สภาพแห่งธรรมที่หลีกไป เพราะอำนาจหลีกไปจากนิมิตและความเป็นไป ชื่อว่าสภาพแห่งธรรมที่สงบ เพราะดับสนิท ชื่อว่าสภาพแห่งธรรมที่ประณีต เพราะความเป็นธรรมไม่เดือดร้อน และเพราะความเป็นธรรมสูงสุด ชื่อว่าสภาพแห่งธรรมที่หลุดพ้น เพราะหลุดพ้นจากกิเลสทั้งหลาย และเพราะน้อมไปในอารมณ์ ชื่อว่าสภาพแห่งธรรมไม่มีอาสวะ เพราะเป็นธรรมที่บริสุทธิ์ โดยไม่เป็นวิสัยแห่งอาสวะทั้งหลาย ชื่อว่าสภาพแห่งธรรมเครื่องข้าม เพราะก้าวล่วงจากกิเลสกันดารและสังสารกันดาร ชื่อว่า สภาพแห่งธรรมที่ไม่มีเครื่องหมาย เพราะไม่มีสังขารนิมิต ชื่อว่าสภาพแห่งธรรมที่ไม่มีที่ตั้ง เพราะไม่มีที่ตั้งคือตัณหา ชื่อว่าสภาพแห่งธรรมที่ว่างเปล่า เพราะไม่มีสาระในตน ชื่อว่าสภาพแห่งธรรมที่มีรสเป็นอย่างเดียว เพราะมีรสเป็นอย่างเดียว คือวิมุตติรส หรือเพราะสมถะและวิปัสสนามีรสเป็นอย่างเดียวกัน ชื่อว่าสภาพแห่งธรรมที่ไม่ล่วงเลยกัน เพราะสมถะและวิปัสสนาอาศัยซึ่งกันและกัน ชื่อว่าสภาพแห่งธรรมที่เป็นคู่ เพราะสมถะและวิปัสสนานั่นแหละเป็นคู่กัน ชื่อว่าสภาพแห่งธรรมที่นำออก เพราะอริยมรรคเป็นอุบายออกไปจากสังขาร ชื่อว่าสภาพแห่งธรรมที่เป็นเหตุ เพราะเป็นเหตุให้ถึงนิพพาน ชื่อว่าสภาพแห่งธรรมที่เห็น เพราะทำให้ประจักษ์นิพพาน ชื่อว่าสภาพแห่งธรรมที่เป็นอธิบดี เพราะความเป็นใหญ่ยิ่ง